เอานะครับวันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับวันนี้มารีวิว Board Game กัน สำหรับ Board Game นี้นะครับเป็น Board Game ที่คนไทยเป็นคนออกแบบและคนไทยสร้างนะครับคือ Board Game Myth Quest ครับ เรามา unbox กันนะครับดูสิว่าภายในเป็นยังไงบ้างนี่ยังซีลอยู่เลยนะนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ มาดูกันครับ ขออนุญาตใช้เวลาแกะนิดนึงนะครับต้องค่อยๆแกะอย่างปราณีตนิดนึงนะครับเพราะว่า เดี๋ยวไปโดนกล่องครับกล่องออกแบบมาค่อนข้างสวย เสียวมากเลยนะครับเนี่ยแบบว่า เป็นคนแบบว่าไม่ชอบแกะของแบบปราณีตอยู่แล้วอะ แล้วแบบซีลมาแบบว่า แหม แอบเสียวๆนิดนึงนะ นี่นะครับแกะเรียบร้อยแล้วครับมาดูรอบกล่องครับตัวหนังสือ Myth Quest นะครับเป็นตัวนูนนะครับ โลโก้ข้างล่างนูน ตรงสีดำนี่มันเหมือนกับว่าจะเป็นแบบว่า เป็นกล่องแบบมันๆนะพวกนี้ artwork สวยมากเลยนะครับคนไทยออกแบบหมดเลยนะครับเนี่ย artwork นี่ข้างกล่องครับ นูนหมดนะครับพวกนี้ ท้ายกล่องก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับก็คือ อุปกรณ์ภายในกล่องมีอะไรบ้างมีกระดาน1แผ่น การ์ดสับประหลาด79ใบกระดานผู้เล่น4แผ่นการ์ดต่อสู้100ใบ item card 25ภารกิจ32 Slayer Power 18นะครับ คิ้วใหญ่4คิ้วเล็ก8หินพลัง40ลูกเต๋า10นะครับแล้วก็ มีเหมือนเป็นบทนำนะครับ บทนำเนื้อเรื่องอยู่ตรงท้ายด้วย เป็นเกม co-op นะครับมีการเขียนไว้ เล่นได้ 2-4 คน อายุ 14 บวก เวลาเล่น 45 นาทีขึ้นไปแล้วก็มีช่องทางการติดต่อนะครับมีวิธีเล่นด้วยมี QR code ช่องทางติดต่อ Facebook แม้แต่ว่าตัวหนังสือกับความมันของรูปภาพตัวละครนี่ทำค่อนข้างดีเนี่ย เหมาะกับการสะสมมาแกะกล่องกันเลยครับ โอ้กล่องค่อนข้างฟิตนะครับเนี่ยแกะครั้งแรก ชึบ แกะมาก็ นี่ครับไม่มีอะไรนะ ด้านนี้เจอกระดาษ1แผ่นครับ เป็นกระดาษเปล่าๆนะคิดว่าน่าจะเป็น กระดาษเอาไว้รองไม่ให้อะไรเป็นรอย มีคู่มือการเล่นนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ รู้สึกว่าจะมีตำหนินิดหน่อยๆนะเนี่ยเหมือนกับว่า อาจจะรีบ ตอนพิมพ์อาจจะยังไม่แห้งดีนะครับเลยแบบใส่ มีเป็น ผู้พัฒนาเกม มีการเขียน แนะนำตัว แนะนำเกมนะครับ มี story มีเล่น มีอุปกรณ์บอกเหมือนหลังกล่องว่ามีอะไรบ้าง มีรายละเอียดกระดาน มีวิธีการต่อสู้ มีความสามารถด้วยนะ อ๋อ ก็ค่อนข้างเขียนละเอียดนะครับว่าอย่าง Slayer Power ในรูปภาพคือความหมายอะไรยังไง มีบอกภารกิจ มีอาวุธ weapon มีอะไรหลายอย่าง ระบบการต่อสู้เนี่ยเป็นวิธีเล่นนะครับอันนี้ มีวิธี set up เขียนบอกไปเรียบร้อย มี set up 4 คน ส่วนอันนี้น่าจะเป็นพวก นักออกแบบ รูปภาพออกแบบเกมนะครับ เพิ่มเติม อันนี้เป็น เขาเรียกว่าไงเดีย model designer game designer ของคนไทยที่มีชื่อดังนะครับ เวหาพญาครุฑวาคี พวกนี้เป็นตัวละครชื่อดังคนไทยที่ออกแบบเป็นพวก toy art นะครับ วางขายกันราคาก็ไปสอหาดูนะ ราคาถือว่าเอาเรื่องอยู่ แล้วก็มีรูปภาพ artwork นิดนึงข้างหลังภาพสวยมากครับ อันนี้ก็เป็นหัวสัตว์ประหลาดรู้สึกได้อารมณ์ Monster Hunter นะครับ มาดูภายในกันครับ อันนี้ก็คือ กระดานเล่นนะครับ โอ้โห นี่ อันนี้สำหรับอยู่ในกล่องครับกระดานเล่น แต่ว่าสำหรับคนที่ pre-order นะครับ ก็จะได้เป็น playmat นะครับ นี่ playmat แบบนี้ นี่ครับ เดี๋ยวแกะ playmat เลยแล้วกันครับ นี่เลย playmat อลังการมากครับ โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่จนแบบ หลุดโฟกัสกล้องข้างๆไปเลยเนี่ย แล้วก็มีรายละเอียดพวกตราต่างๆนะครับ เทียบกับกระดานที่แถมมานะ ดู กระดานที่แถมมาเทียบไม่ติดเลยครับ ดูดิ โอ้ กระดาษแบบ คือแบบว่าไงดีอะใช้คำพูดไง <laughs> มันต่างกันอย่างสิ้นเชิงดูความใหญ่เลยนะครับ ผมว่าจริงๆกระดานตัวแถมเนี่ยทำใหญ่กว่านี้ได้นะ นี่มันดูแบบแออัดไปหรือเปล่า แต่ก็โชคดีครับผม pre-order ไปครับก็เลยได้แบบ นี่เลยใหญ่สะใจมาก ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ภายในกล่องนะครับ แว็บแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมเอะใจแต่ผมได้กล่องแล้วทำไมผมถือไปถือมามีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะ อ่ะ ขอตำหนิก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็คือ นี่ครับช่องว่างของตัวแบรนด์สินค้านะครับ นี่คือข้อตำหนิเลยนะครับ ทำไมไม่ออกแบบให้แบบว่ามันพอดีกับกล่องอย่างเงี้ยพอมีช่องว่างปั๊บเราถือไปเล่นไหนเนี่ยมันจะแบบเนี่ย คอกแคกคอกแคกคอกแคกเนี่ยนะ นี่ต้องขอตำหนินะครับ ว่าออกแบบของข้างในมาไม่ค่อยโอเค แล้วมันสีไปสีมาเนี่ยเห็นไหมครับ นี่เลยครับเห็นไหม เวลามันถูไปถูมาก็คือ สีของพวกกล่องพวกนี้เนี่ยเห็นไหมมันไปถูติดกับกล่องข้างล่าง แล้วมันดูแบบ เลอะเทอะสกปรกนะ อ่ะมาดูภายในกันต่อครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดในคู่มือตะกี้มันเขียนว่าเป็น Slayer Power ครับน่าเป็นพวก แถบพลังต่างๆ สามารถแกะได้เลยครับ ดึงออกมาได้ นี่เห็นไหมดึงออกมา เป็นกระดาษ ก็ดูค่อนข้างจะดูหนาอยู่นะครับ แต่ว่า ผมแอบ กลัวๆนิดนึงนะตอนนี้ก็คือ ไม่รู้ว่าตัวผิวของไอเนี่ยมันเป็นเหมือนผิวเดียวกับกล่องพวกนี้หรือเปล่ากลัวเล่นไปเล่นมาแบบ มือถูอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมแล้วงงเหงื่อแล้วตัวหนังสือมันจางเงี้ย อันนี้ก็แบบแอบเสียวๆอยู่เหมือนกันนะ ถ้ามีตังก็ ทำเป็นแผ่นอะคริลิกสลักรูปภาพไว้ก็ น่าจะช่วยได้ อันนี้น่าเป็นกระดานผู้เล่นนะครับ4อันครับ รู้สึกมันจะเกิน4อันหรือเปล่าอ๋อเป็นแบบ2ชั้นนะครับนี่ อันเดียวนะครับเนี่ยแต่ว่าเป็นแบบ2ชั้น double layer อ๋อคือแบบ1แผ่นข้างล่างและแผ่นหนึ่งมาแปะทับก็เลยเป็นนูนๆเอาไว้เกี่ยวกับพวกค่า stat พวกสะสมแต้มพวกโชว์แต้มนะ มีค่า HP นี่ อันนี้ก็แอบกังวลเรื่องผิวเหมือนเดิมนะครับ อาจจะต้องหาทรงหาซองมาใส่นะถ้าเกิดจะพกไปเล่นไหนเนี่ยนั้นถูไปถูมา สีหลุดไปก็ไม่รู้ ส่วนนี้ก็เป็นซองซิปครับน่าจะไว้ใส่พวกโทเค็นอะไรต่างๆ อันนี้ถุงครับถุงนี้ น่าจะไว้ใส่ Slayer Power นะครับเพราะว่า เวลาเราหยิบ Slayer Power จะเป็นการหยิบแบบสุ่มน่าจะใช้ถุงดำอันนี้พูดแบบ การคาดเดาเองนะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าใช้จริงหรือเปล่า เรามาแกะกล่องดูดีกว่าครับ กล่องแรกนะครับ เป็นลูกเต๋าครับ ลูกเต๋ากับคิ้วนะครับ เทมาดูกันครับ นี่เป็นลูกเต๋ากับคิ้ว ก็โอเคครับเนื้องานตามมาตรฐาน Board Game ทั่วไปนะครับ คิ้วนี่น่าจะมาวางแบบตามช่องพวกนี้นี่พอดีเลยเห็นไหม นี่มาวางตามช่อง น่าจะใช่ครับ อันนี้พอดีแน่นอน แล้วก็มี cube size ใหญ่ครับ ก็วางช่องบนไป วางนี้ อันนี้ใส่ Slayer Power แน่นอนครับ ดูจากไซส์ โอเคครับ แต่ผมว่า cube ทำไมมันเป็นสีม่วง ผมมองว่า ตัวเกมมัน โทนกล่องมันออกดำดำทองใช่ไหม แหมถ้าเป็น cube แบบสีเหลือง สีอะไรพวกนี้ แล้วแต่คนชอบหรือเป็นสีใสก็ได้ เพราะเวลาสีใสอ่ะ เวลาเราใส่ไปอ่ะมันจะเห็นตัวเลขทะลุมาหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ว่าไม่ได้อะไรมากมาย แต่เหมือนกับว่ามันไม่คุมโทนกับ ดีไซน์กล่องอะ ความรู้สึกส่วนตัวนะ ลูกเต๋าครับ น้ำหนักก็ไม่อะไรนะครับ ลูกเต๋าส่วนตัวมองว่าสวยนะครับ แต่ว่า มันดูมันสวยแต่รู้สึกว่ามันธรรมดาไปนิดนึง คือผมมองว่า ถ้าเป็น Board Game แนวเนี้ย มันน่าจะมีลูกเต๋าแบบ Exclusive นะครับสำหรับคนที่เล่น Board Game น่าจะรู้ว่าอย่างเช่นKing of Tokyo อย่างเงี้ยก็จะเป็นลูกเต๋า Exclusive ของเขาใช่ไหม อันนี้เขาเล่นหน้า 6 ก็อาจจะแบบว่าหน้า 1 อย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบรูปโลโก้ Myth Quest อย่างเงี้ยหรือว่าหน้า 6เนี่ยเป็นรูปโลโก้อะไรก็ตามมันแบบดูเท่ๆอย่างเงี้ย มันจะดูพรีเมียมขึ้นมาอย่างเงี้ย หรืออย่าง Board Game อย่างพวกHeroClix อย่างเงี้ยใช้เต่าหน้า 6 เหมือนกัน แต่ว่า หน้า 6 อย่างเงี้ยก็จะเป็นรูปภาพตัวละครอะไรเงี้ยก็จะดูเท่ๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เลยดูธรรมดาไปนิดนึง แต่ว่ามันก็ถือว่าสวยครับ ไม่ได้แย่อะไร โอเค กล่องแรกนะครับก็ มีประมาณนี้นะครับ ใส่กลับไปที่เดิม ดูกล่องเล็กกล่องที่2ครับ อันนี้ก็คือพวก เม็ดพลังต่างๆที่เอาไว้ใช้นะ อันนี้ ก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นหินตู้ปลาไงก็ไม่รู้นะ ด้วยความที่มันใช้หลายสีอ่ะ แต่ว่าทำไมถึงมีสีดำ ขออนุญาตแกะดูสีดำไปแล้วก็จะไม่แกะนะครับ อันนี้ผมยังไม่รู้นะครับว่า แต่ละเม็ดจะแทนอะไรหรือเปล่าหรือว่าใช้สีอะไรก็ได้ เหมือนกับว่าจะแบ่งมาเป็น 1 2 3 สีอย่างนั้นเหรอ น้ำหนักเบานะครับ มันเป็นพลาสติกอะ ไม่เหมือนหินแบบหินใสๆหินแก้วตู้ปลานี่พลาสติกเลย น้ำหนักเบานิดนึง แต่ว่าทำไมไม่เอาเป็นสีใสอะ ทำไมมันดำปิดปีอยู่อันเดียวไม่เป็นสีใสให้หมด อันนี้ไม่รู้นะครับ ก็ไม่ได้แย่ครับ อ่ะมาดูกล่องใหญ่กันครับ กล่องแรกนะครับ กล่องนี้เบาวะเนี่ย เอ๊ะ เปิดไม่ออก อ๋อ เป็นแบบสไลด์ข้างครับอันนี้ โอ้แต่แบบว่ามันค่อนข้างจะ ฟิตๆนิดนึง อ๋อ เป็นการ์ดครับอันนี้ พอพูดถึงการ์ดแล้ว ผมสังเกตเลยนะว่า Board Game ทั่วไปอะมันยังไงดีอะมันไม่แถมซองการ์ดอะ นึกออกใช่ไหมครับ คือพูดถึงซองการ์ดไม่ได้ซองการ์ดใสนะ มันคือซองการ์ดที่แบบเป็นซองการ์ดทึบอะ แล้วโลโก้มันแบบตามหลังการ์ดอย่างเงี้ย มันจะดูแบบพรีเมียมและเท่มาก อ่ะขออนุญาตแกะนะครับ อันนี้น่าจะเป็นการ์ด เนื้อกระดาษนะครับ ยังไงดีอะ ผมว่ามัน อ่อนอะ ให้ความรู้สึกว่ากระดาษมันอ่อนมาก แต่ว่า จะใช้คำพูดไง ผมรู้สึกว่า คุณภาพ ไม่เทียบเท่ากับ พวกการ์ดที่ผมรู้จักบางแบรนด์นะ เนี่ยมันอ่อนมากเลยนะเนี่ย เนื้อกระดาษบางแล้วอ่อนมาก ขนาดน่าจะพอกับ Magic Gathering นะ แต่ด้วยความที่มันอ่อนนี่มันก็แบบ ก็ไม่เป็นไรครับเรื่องอ่อน เดี๋ยวใส่ซองการ์ดก็แข็งขึ้น แต่ว่ากลัวพบความ artwork มันลอกมาก แต่ประเด็นคือ กล่องเบ้อเริ่มเลย คุณให้การ์ดมาแค่นี้เองเหรอ ต่อให้ใส่ซองการ์ดแล้วมันฟูขึ้นใช่ไหม มันก็รู้สึกว่ากล่องมันใหญ่ไปอยู่ดีอะในความคิดของผมนะ ใหญ่แบบใหญ่มาก พูดถึงคุณทำเป็นกล่องเล็กครึ่งหนึ่งก็ได้นะ อ่ะดูอันต่อไปครับ อันนี้สไลด์เหมือนกันแน่นอนครับ เป็นการ์ดคราวนี้หลายกองเลยครับ เห็นข้างหลังไหมโลโก้ไม่เหมือนกันนะเห็นปะ กับก่อนหน้านี้ เนี่ยถ้าเกิดทำเป็นซองการ์ดที่แบบเป็นโลโก้ตามหลังการ์ดอะ ดูเท่เลยนะพรีเมียมเลยนะแบบแถมมาให้อย่างเงี้ย แต่ก็เข้าใจเรื่องงบประมาณนะ เนี่ยด้วยความที่หลังการ์ดไม่เหมือนกันคราวนี้มีปัญหาละ เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหม อ่ะเราใส่เป็น2กองอย่างนี้ เนี่ย คุณเตรียมกล่องมาไม่พอดีกับชุดการ์ด เนี่ยแล้วพื้นที่ในกล่องของคุณเนี่ยเหลืออีกเยอะเลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ยคุณยังเหลือพื้นที่อยู่เลยเนี่ยแล้วเวลามัน แล้วคุณให้แบบกล่องมาไม่ครบอ่ะ สมมติคุณเนี่ยกล่องเนี่ยใหญ่ใหญ่กว่าหน่อยนะ ซอยครึ่งซอยครึ่ง ซอยครึ่งซอยครึ่งก็เพิ่มขนาดกล่องนิดนึง แล้วเวลาคุณพกไปเล่นน่ะมันจะแบบไม่คอกแคกคอกแคกอ่ะ แต่พอคุณให้กล่องมาแค่เนี้ยคอกแคกคอกแคกเห็นไหม แล้วก็ยังมีปัญหาอีกนะคือ สมมติผู้เล่นใส่ซองใสหมดอ่ะ หรือเป็นซองที่ไม่ตามโลโก้หลังการ์ดแล้วคุณใส่ไปอย่างเงี้ย ว่าคุณพกไปเล่นน่ะเวลามันขยับ สรุปการ์ดปนกันแน่นอนครับ 100% ครับปนกันแน่นอน เนี่ย อาจจะเป็นข้อเสียนะ เขาก็เลยให้นี่มาหรือเปล่าซองซิปเป็นไปได้เลยให้ซองซิปมาเพื่อให้เราแบบ ใส่อย่างนี้เหรอ ใส่อย่างนี้ป่ะ ใส่อย่างเงี้ยจะได้แบบไม่เละเทะไม่กระจายอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ ใช่แบบไม่รู้นะผมก็แบบมโนไปเรื่อยให้ใส่อย่างนี้เหรอ เนี่ย จะได้ไม่กระจายเละเทะกัน อ้าวซองซิปไม่พอด้วยครับ ใส่ได้แค่นี้ครับ เหลืออันนึงนะครับไม่มี เนี่ย อันนี้ผมไม่รู้เจตนาทีมงานเขานะ ก็แบบ แกะตามความรู้สึกอ่ะ เนี่ยแล้วก็แบบอย่างนี้เหรอวางซ้อนๆเนี่ยจะได้ไม่ การ์ดจะได้ไม่กระจาย อย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าไม่มีให้ซองหนึ่งนะ ก็อาจเพราะว่าถึงแถมซองซิปมาให้แต่ผมก็ยังมองว่า มัน หรือเรื่องงบประมาณต้นทุนอะไรเราก็ไม่รู้นะอันนี้มันอยู่ที่แบบ เรื่องส่วนตัว ก็เดี๋ยวลองเก็บไปนะครับให้มันเป็นทรงเดิม กล่องแบบค่อนข้างจะฟิตแน่นมากเลยนะ เหมือนจงใจทำไว้พอดี นี่ โอ้กล้องเอียงกล้องเอียง อึ๊บ ต้องตัดทิ้งไปเนี่ยมุมนี้ <laughs> แล้วก็มีแบบตรงนี้นิดนึงใส่ยากนิดนึงปึ๊บแต่ข้อดีคือถ้ามันใส่ยากเพราะว่ามันก็ไม่ไหลออกมาง่ายๆ นี่ กล่องกระดาษเหมือนกับว่าแบบไม่ค่อยแบบเนี่ยเนื้อกระดาษตรงนี้นะ ไม่ว้าวเท่าไหร่ มันเป็นแบบด้านๆอ่ะก็ใช้ได้ครับไม่แย่ ตำหนินิดเดียวครับ ตำหนิเรื่องนี่แหละ เนี่ยแหละข้างในกล่องอ่ะ ผมว่าคุณน่าจะออกแบบให้แบบมันพอดีกว่านี้ให้ช่องว่างมันน้อยกว่านี้ช่องว่างมันเยอะมากเลย แล้วเวลาพกไปเล่นน่ะมันถูไปถูมาแล้วพื้นกล่องมันเป็นรอยดำๆเนี่ยพอถูไปถูมาเป็นรอยดำเนี่ยแบบ มันดูไม่สะอาดอ่ะไม่สะอาดตาแต่เราพกไปเล่นข้างนอกใช่ไหม แล้วก็ไอ้เรื่องการ์ดข้างในอะที่แบบมี 3-4 สำรับเนี่ย จริงๆทำกล่องแยกได้เลยนะ เนี่ยทำกล่องแยกซอยเลยครับอาจจะวางอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยซอยเลยครับ กล่องแยกกล่องแยกกล่องแยก อันเนี้ยซอยเป็นกล่องเล็กเลย แล้วก็ขยับนิดๆหน่อยๆแค่นี้มันก็แบบพอดีกล่องพอดีกล่องปั๊บมันก็ สวยงามครับใช้งานง่าย กระดานนะครับ จริงๆรู้สึกว่า ด้วยความที่มันแบบเนี้ย ถ้าเกิดเราขยายกระดานทีมงาน ให้มันแบบเกือบเต็มนะ แล้วก็เวลากางออกมามันก็ได้ใหญ่ขึ้น มีพื้นที่สเกลถึงข้างบนนี้เลย แล้วมันจะแบบไม่ดูแออัดนะครับอันนี้ แต่ถือว่ามันก็ไม่ได้แย่ครับแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่า มันแออัดไปนิดนึงอ่ะ แต่ว่าใช้พื้นที่คุ้มค่านะครับอันนี้ แต่ไหนๆแบบ playmat มันเริ่มเทิมอ่ะกระดานแถมอ่ะมันเล็กมากอ่ะเมื่อเทียบกับ playmat นะ อันนี้ถุงนะครับ ถุงกำมะหยี่นะครับถุงเนี่ยทำดีนะครับเนี่ยถุงนี้ทำดีมากครับกำมะหยี่ ความรู้สึกแบบดูดีเลยอะถุงชมถุง <laughs> พวก guidebook นะครับโอเคครับ ไม่ตำหนิอะไรนะอันนี้ผมกลัวเรื่องอย่างเดียวครับ กลัวเรื่องแบบถูๆไว้แล้วมันลอกเหมือนกับพวกการ์ดนะ ก็โดยรวมนะครับรับ Board Game Myth Quest นะครับกับการ unbox ครั้งนี้ผมก็เลยรู้สึกว่า มันก็เป็น Board Game ที่ค่อนข้างจะมือผมไปโดนกล้องปัดตกบ่อยมากเลย เป็น Board Game ที่แบบ คุ้มค่าราคาไหมกับที่พีก็ถือว่า คุ้มค่าครับเพราะว่า artwork สวยที่ผมไม่ได้เปิดให้ดูหลายอันเลยนะเพราะว่า ผมกลัวแกะตอนนี้แล้วมันกระจายนะก็เลยแบบขอติดไว้ก่อนครับเรื่อง artwork อะไรพวกนี้ แต่ artwork อ่ะส่วนตัวผมไปแอบดูในเว็บมาแล้วสวยแน่นอนครับพวกการ์ดต่างๆหลายแบบที่ให้ดูก่อนหน้านี้ ถ้าจะติงก็ตามที่บอกครับนี่ผมจะแพ็คไม่เหมือนเดิมนะ หรือต้องอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าการเปื้อน ผมอาจจะติงก็ติงเรื่องแบบ ช่องว่างของกล่องพื้นที่ อะไรพวกนี้แล้วก็ มันสามารถทำให้มันพรีเมียมได้มากกว่านี้แต่ก็เข้าใจเรื่องงบประมาณราคานะ แหมแต่ว่าแอบอยากได้ลูกเต๋านะลูกเต๋าสวยๆอ่ะ ถ้าได้ลูกเต๋าสวยๆแบบเป็นพรีเมียมตามกล่องนะรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่แบบน่าสะสมเกมหนึ่งเลยอะ สำหรับตอนนี้นะครับ Myth Quest นะครับก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะถึงมือกันหมดแล้ว บางร้านน่าจะยังเหลืออยู่นะครับก็แนะนำว่าใครอยากได้ให้รีบซื้อนะครับเพราะว่า ล็อตแรกๆอ่ะต่อให้ไม่ pre-order ถ้าร้านเขามีสำรองไว้อ่ะน่าจะได้ playmat คุ้มมากครับ ใหญ่มากผมว่าน่าจะไว้ลองเล่นเกมได้ด้วยนะเนี่ยแล้ว playmat แบบว่าเป็นงาน เย็บขอบด้วยนะเพราะนั้นหลุดลุ่ยข้างๆเนี่ยหลุดยากแน่นอน แต่สำหรับวิธีการเล่นอะไรพวกนี้ก็ ไม่รู้จะมีโอกาสได้ไปถ่าย วิธีการเล่น อะไรหรือเปล่าเราจะต้องหาเพื่อนมานั่งเล่นก่อนแต่ว่าวิธีการเล่นทั่วไปลองดูในเพจนะครับ Myth Quest ชื่อตามหน้ากล่องเลยครับ ก็มีทีมงานเขารีวิวเล่นให้ดูอยู่ระดับหนึ่งเลยก็ไปลองไปศึกษาดูไม่น่ายากอะไรครับพวกนี้ ส่วนตัวแล้วผม ให้คะแนน ดีไซน์ภายนอกทุกอย่างนะ กับการแพ็ค กล่องอะไรก็ตามผมให้ประมาณสัก 8.5 แล้วกันนะ ติเรื่องไอ้ช่องว่างของพื้นที่กับแบบว่ากระดาน playmat ตัวแถม แล้วก็เรื่องที่ทำให้แบบมันสกปรกนิดๆหน่อยๆอ่ะ ก็ให้ 8.5 โดยส่วนตัวแล้วค่อนข้างจะสวยมากนะครับกล่องเนี่ยดูพรีเมียมเลยอะแต่ว่า ลูกเต๋านะหักคะแนนแบบอยากให้มันพรีเมียมมากกว่านี้คือเป็นสินค้าคนไทยทั้งทีอ่ะ คือผมไม่รู้ว่าต้นทุนมันจะแบบเกินงบหรือเปล่าอะไรก็ตามนะแต่ว่า ถ้ามันได้ของที่พรีเมียมกว่านี้แล้วบวกตังค์อีกหน่อยผมเชื่อว่าผู้เล่นหลายคนนะยอมจ่ายแล้วก็ สำหรับคนที่ไม่ได้ซื้ออันนี้นะได้ยินว่าจะมีล็อต Kickstarter อีกล็อตเนี่ยแต่ว่าล็อต Kickstarter พวกการ์ด พวกคู่มือการเล่นจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับคนชอบสะสมแบบสายอินเตอร์ ก็ลองไปติดตามรอดูข่าวที่หน้าเพจ Myth Quest นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวแล้ววันนี้ก็ ขอจบการรีวิวเท่านี้แล้วกันครับเดี๋ยวไปดูรอบหน้าจะเอาอะไรมารีวิว โดยส่วนตัวแล้ว Board Game ที่จะรีวิวอาจจะมีน้อยหน่อยนะเพราะผมไม่ได้สายแบบ Board Game จ๋า ยังไง see you นะครับทุกคนบ๊ายบาย